สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางทุกวันนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพา เอฟ ซี นะครับเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับพระอาจารย์ให้ต้องงวดแล้วครับผม อ่ากะเขามาหลายงวด นะครับงวดหกสองกะพระอาจารย์ให้หกสองตรงๆ นะครับสามตัวเกือบแตกพระอาจารย์เน้นหกสี่กับหกสอง สามตัวให้เก้าหกสี่ นะครับสองตัวหกสองหกสี่ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดในตารางของพระอาจารย์ถือว่าแม่นนะครับเลขประจำวันถือว่าแม่น นะพระอาจารย์ในชุดตารางสามสองพระอาจารย์ไม่ได้จับให้ นะพระอาจารย์เน้นสามศูนย์ นะครับงวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เขา นะครับมาหาพระอาจารย์ตั้งแต่ต้นงวดแล้วครับงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้พระมาหาพระอาจารย์นะครับ หลังวันพระที่ผ่านมา พระอาจารย์มาจะจุดธูปนะครับที่กุฏิเฮียนท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้พามารับชมพามาฟังน้ำกัน นะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับผมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับฉลากกินแบ่ง นะครับผม เอาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันนะครับ บรรยากาศเงียบสงบครับต้นไม้หลาย อันนี้ต้นอะไรครับพระอาจารย์ต้นนี้ต้นต้นยางนา อ๋อต้นยางนาท่านผู้ชม นะต้นเลี้ยวตรงดี นะครับเอา ล่อแม่หมูก่อนท่านผู้ชมนะครับผม กราบนมัสการครับอาจารย์
จ้าสาธุสาธุจ้ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
เลขธูปจุดแล้ว
จุดแล้วเห็นพระอาจารย์บอกว่าเพิ่งเพิ่งมาจากอะไรนะ
อ่าถวายโลง กับโลงเย็นกับพระป่า
โรงเย็นนะครับ ผ้าป่า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ถวายโลงเย็นกับพระป่าได้ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับเช้านี้เหรอพระอาจารย์
เช้าเนี่ย
อ๋อเช้านี้ เป็นผ้าป่า
เป็นพระป่า
นำโรงเย็นมาถวายด้วย
ใช่
ครับ ฝันดีไหมครับพระอาจารย์ใกล้วันแล้วนะ
ไม่ฝันเลยแต่เจอแต่ธูปจุดธูปได้
จุดธูปได้
อ่า
แล้วก็จะให้ย้ำตัวที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะพระอาจารย์นะ
ใช่
ผมจะถามนี่พระอาจารย์ด้วย ปู่ใหญ่บอกมาไหมปู่
ประกาศใส่ไมค์เลยว่าแปดสองตัวเดียว้
เอา โอ
โอ้
ปู่ใหญ่ประกาศใส่ไม้เลย
อ่าประกาศใส่ไมค์เลยแปดสองตัวเดียว
อ่า
ค่ะ
ประกาศใส่ไม้ที่ญาติโยมมาถวาย
ใช่ใช่
พระป่าเนี่ย
ใช่
โอ้
แปดสองตัวเดียวโดดๆอ่าแต่
ถ้าปู่ได้บอกตัวไหนออกตัวนั้นนะ
อืม
ท่านผู้ชม
อาจารย์ใหญ่บอกมาว่าแปดสองพอดีกับตรงกับเลขธูปพอดีเป๊ะเลย
ตรงกับเลขธูปของพระอาจารย์
ใช่
เอาเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวให้ดูที่พระอาจารย์ให้ต่องวดก่อน
อืม
นี่ครับ อันนี้
ของงวดที่แล้ว
อ่ะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาสามสองไม่ได้จับนะพระอาจารย์นะ
ใช่
สูตรในตารางพระอาจารย์เน้นสามครับศูนย์สาม สามหก สามสองไม่ได้จับนะพระอาจารย์ให้บ่าวเท่าต่องวดแล้ว นะต่องวดแม่หมูบริมา
ค่ะ
ท่านผู้ชมแม่หมูเกี่ยวเข่า อันนี้เป็นชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับเยอะหน่อยนะพระอาจารย์นะ
ใช่
อ่าแต่พระอาจารย์ก็เน้นให้
แค่สองคู่
อ่าสามตัวมีห้าสองสี่ แปดเจ็ดหกห้าหกสี่นะครับเน้นที่ห้าหกสี่นะครับสองตัวหกสี่แปดเจ็ดหกเจ็ดหกสอง หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่สองแปดหกนะครับ เน้นที่หกสี่กับหนึ่งสี่นะพระอาจารย์เน้นให้สองคู่นะครับผู้ใดอยากได้หน่อยตัวเอาแค่นี้นะครับพระอาจารย์หาลอตเตอรี่
ใช่
หกสี่หนึ่งสี่นี่บ่าวเถามักได้อท่านผู้ชมเด้อบ่าวเถากระย่ำเพราะว่าบ่าวเถาฝัน ฝันคืนที่ผ่านมานะฝันว่าเลขล่างออกหนึ่งสี่นี่ครับ ตัวกันเจ็ดสองแปดสองเอ้าแปดห้าพระอาจารย์
ตรงกับอาจารย์ใหญ่
แปดสองตรงกับปู่ใหญ่ประกาศใส่ไม้นะครับ
ใช่
ถ้าปู่ใหญ่ได้ประกาศได้บอกใส่ไม้เป็นออกเด้อท่านผู้ชมเด้อแปดสองอ่าเอาถือว่าโค้งสุดท้ายไหม
จังโค้งสุดท้าย
ใกล้แล้วนะวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะพระอาจารย์
ใช่ใช่
เลขทูบอ่ะจุดที่ไหนพระอาจารย์ กุฏิเฮียนท่านผู้ชมนี่ครับกุฏินี้พระจนได้ปีนหน้าต่างออกท่านผู้ชมนะครับอืมเอาเอาพระอาจารย์ทำไมมันกลับอย่างนี้อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่หมูจังเบิงหนึ่งสองแปดโอ้หนึ่งสองแปดนี่ครับอ่ะแม่หมู
ที่เดิม
โอ้ก็ตรงกับปู่ใหญ่เนาะ
กับเลขปู่ใหญ่แล้วก็ตรงกับพระอาจารย์ให้นำนี่
ตรงสูตรคำนวณพระอาจารย์ด้วย
สูตรคำนวณ หนึ่งแปดไม่ตัดนะพระอาจารย์พระอาจารย์เขียนเลขปู่ใหญ่นะครับผมเลขปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ประกาศใส่ไม้ท่านผู้ชมถ้าปู่ใหญ่ได้ประกาศแล้วเป็นออกเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาอืมตรงกันเลยแปดสองสองแปด
ปู่ใหญ่บอก
ครับขับรถเข้ามาเมื่อกี้ก็เห็นท่านนั่งอยู่
ใช่กำลังนั่งฉันเพล
กำลังนั่งชันเพลปู่ใหญ่เหลียวมาเบิงอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าท่านเคยเดินมานะเคยเดินมาหาแล้วท่านเคยเดินมาบอกเออท่านเคยเดินมาแล้วเคยมาบอกอืมเอานะครับแคปหน้าจอนี่ครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เลขทูบนะครับเอาพระอาจารย์เขียนพระอาจารย์ให้ผมหน่อยครับตัวสีแดงก็ได้เขียนใส่ใต้นะครับเสียงใส่ใต้เลยพระอาจารย์
ตรงนี้นะ
ครับผม
อืม
อาจารย์วัดป่าอ่าเอา อ่าท่านผู้ชม นะครับตัวนี้มีเปลี่ยนแปลงไหมจะวงให้ตัวไหนพระอาจารย์
ไม่เปลี่ยน
อ่า
ไม่เปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบชุดเลขธูป
ครับ
ก็จับเอา
อ่า
อืม
เลขธูปตัดให้ก็จะได้สองหนึ่ง สองแปดแปดสองหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะก็ตรงกับเลขปู่ใหญ่บอกประกาศใส่ไม้
ใช่ ใช่ อืม
นะครับใครชอบตัวเดียวก็คือ แปดสองก็ตรงกับของพระอาจารย์ที่ให้ไว้เป็นตัวกันเพราะว่าอยู่ในชุดตาราง
ใช่
ชุดสูตรเลขประจำวันของพระอาจารย์ห้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหกสี่ นะครับท่านผู้ชมนี่ แคป
ฉันได้
หน้าจอ
ฉัน ฉันได้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ตัวนี้
ตัวเดียว
บ่าวเท่าจะไปหาไปอยู่ท่านผู้ชม เพราะว่าฝันว่าเลขล่างออกสิบสี่ ในความฝันนี่ ในความฝันบ่ดีใจเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ว่าสั่นในความฝันว่าบ่ถูกกับของบ่ถูก สิบสี่นี่พระอาจารย์ นี่สิบสี่ท่านผู้ชมนะครับ ชุดสามตัว ห้าหกสี่
แต่ยังชอบอยู่ชุดนี้ยังยังเหมือนเดิม ชอบชุดเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่
จะไม่มาเป็นห้าหนึ่งสี่พระอาจารย์
ก็ไม่
พระอาจารย์จับแต่ห้าสองสี่
อือฮึ
ห้าหนึ่งสี่งวดนั้นจับ เก้าหกสี่ นะครับเด่นหกสี่กับหกสองออกเก้าหกสองนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
อ่า งวดนี้ห้าหนึ่งสี่ก็ได้ได้ท่านผู้ชมเด้อหกหนึ่งสี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับออกมาเดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าเยอะอีก
สองตัวก็เยอะอยู่นะแต่ว่าพระอาจารย์ว่าให้เอาตัวที่คัดให้
อืม อืม
หกสี่หนึ่งสี่ นะครับแปดเจ็ดหกเจ็ดหกสอง หนึ่งห้าสี่สองแปดหก เป็นตัวรอง ตัวกันเจ็ดสองแปดสองแปดห้า นะครับงวดนี้ก็จะได้หลายคู่หน่อยพระอาจารย์บอกว่าถ้าชอบเน้นๆก็คือหกสี่กับหนึ่งสี่ตัวนี้มีเน้นเพิ่มไหมพระอาจารย์
ใช่ ก็เน้นเพิ่ม
มีมีชอบตัวไหนเพิ่มไหม
มีมีตัวนี้แหละ ตัวเดียว
อ่าแปดสอง
ก็ตรงกับเลขปู่ใหญ่
อ่า แปดสองอันนี้ชอบแปดสองนะพระอาจารย์ขีดขีดให้หน่อยครับผม
ใช่ใช่
อ่า เอานะครับ อันนี้ปู่ใหญ่ประกาศใส่ไม้นะครับ อ่า
ใช่
โอ้ถ้าปู่ใหญ่ได้บอกแล้วเป็นออกนะพระอาจารย์
ก็เมื่อกี้ลอตเตอรี่เขาหากันเต็มเลยมันรถไม่มี
หาแปด แปดสองเนี่ย
ใช่
อืม
ลอตเตอรี่ก็มาขายอยู่เจ้าหนึ่งไม่มีไม่ได้
ท่านบอกตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวประกาศใส่ไมค์ดังๆเลย
ท่านท่านว่ายังไงท่านประกาศท่านว่า
บอก เขาบอกว่า เขาถามว่างวดนี้ชอบอะไรปู่เขาบอกว่า
อ่า
แปดสอง
อืม
แล้วก็แจกวัตถุมงคล
โอ้เจ้าอะไรเนี่ย
อืมค่ะ
สวยเจ้านี่ตัวแมวนะ
ไอ้ทิ้งไอ้บุญทิ้ง
บุญทิ้งอ่ะมาอยู่กับพระอาจารย์ โอ้ตัวกลมเลยบุญทิ้งบุญทิ้ง
วันดีก็ดีมีลอตเตอรี่มาขาย
ครับบุญทิ้ง
เขามา บอกถามแปดสองไม่มีสองแปดแปดสองไม่มีเลย
อืมแปดสองมันมี
ใช่ ได้ตัวเดียว
อืม เจ้าบุญทิ้งอ้วนเลยท่านผู้ชมตัวผู้กับพระอาจารย์
ตัวผู้
เอานี่ครับห้าได้โชคนะครับกุฏิเฮียนนะครับ จุดได้หนึ่งสองแปดนะครับเลขทูปนี่ไม่ให้พระอาจารย์ย้ำชุดสามตัวยังเน้นตัวเดิมนะพระอาจารย์
ยังเน้นตัวเดิมอยู่
ห้าหกสี่
ใช่
แต่ไม่ฝันนะ
ไม่ฝันงวดนี้ไม่ฝัน
พระอาจารย์ไม่ฝันนะครับมีแต่เลขปู่ใหญ่เนี่ยบ่าวเฒ่าตั้งใจว่าจะมาถามนี่ละหลังงานกฐินหลังเนี่ยช่วงนี้ช่วงออกพรรษาปูกับแม่นได้ถ้าได้บอกตัวใดเป็นออกนะครับตรงกับเลขตรงกับเลขทูบตรงกับเลขที่พระอาจารย์อ่าให้เป็นตัวกันอืมจะให้เป็นตัวเน้นไหมนี่พระอาจารย์นี่หรือยังไงเนี่ย
ก็นี่แหละเอาจะเน้นก็ได้อ่ะอ่ะเอาเน้นเอาเน้นให้ก็ได้อ่ะสาม
เอาขีดให้หน่อย อืมนี่ วงไปเลยอ่าตัวนั้นก็ในพระอาจารย์ตัวที่เน้น
นี่เหรอ
อ่าอ้าวหกสี่กับหนึ่งสี่อ้าวอ้าวท่านผู้ชมบาทเนี่ยอืมเอานะครับเน้นให้คักแล้ว
อืม เน้นในชุดนี้ก่อนกลับโคราช
ครับผม ครับจะกลับวันไหนครับพระอาจารย์
กลับวันที่สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
จะเร่งให้บ่าวเท่ามาก่อนก่อนจะกลับ
ก่อนจะกลับนะพระอาจารย์ครับต่อ
ใช่
กลับกี่วันคะ
งวดจะได้ จะได้ลงให้เอฟซีต่องวด
อืมยังไม่มีกำหนด
โอ้ค่ะ
แต่ยังไงจะจะไลน์มาหาบ่าวเท่าอีกที
อ่ะ ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับพระอาจารย์วงให้เลยตัวสีแดงได้หนึ่งสี่หกสี่เออเอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
อ่าสาธุสาธุขอให้เอฟซี
ครับสาธุครับ
รวยอีกรวยอีก
อาสาธุเอา
สาธุค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับนะครับเจ้าบุญทิ้งอ้วนเลยนะครับผม